อันดับที่ 10 ชีวิตในวัยเด็ก คุณณัฐวัฒน์ สิริสิทธิ์ธงชัย หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของบอยท่าพระจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2523 เขาเป็นบุตรคนที่2จากพี่น้อง2คน ซึ่งในตอนที่เขามีอายุได้ 4 ปี คุณพ่อกับคุณแม่ก็หย่าร้างกัน ทำให้คุณบอยต้องอาศัยอยู่กับคุณแม่ ต่อมาเมื่ออายุได้ 11 ปี ธุรกิจของคุณแม่ก็เจ๊ง ทำให้เขาต้องย้ายไปอยู่กับคุณน้าซึ่งในช่วงเวลานี้คุณบอยเป็นเด็กติดเกมมาก เงินที่แม่ส่งมาให้ใช้เดือนละ 1,000 ก็หมดทุกเดือน จนกระทั่งเขาอายุได้ 13 ปี ก็เข้าบวชเณรภาคฤดูร้อน ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต เพราะเขามีโอกาสได้สัมผัสและเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องเป็นครั้งแรก จากนั้นเมื่อสึกออกมาก็ไปรื้อพระที่บ้านอากง เพื่อดูว่ามีพระอะไรบ้าง และอากงก็ยกพระเครื่องให้เขาทั้งหมดแต่ทว่าตัวเขาในตอนนั้นยังดูพระไม่เป็นเลย จึงจำเป็นต้องหาความรู้โดยการซื้อหนังสือพระมาศึกษา อันดับที่ 9 เข้าสู่วงการพระเครื่อง ในช่วงที่คุณบอยเริ่มศึกษาพระเครื่อง เขาอยากรู้ว่าแบบไหนเก๊แบบไหนแท้ แล้วเก๊แท้เพราะอะไร เขาจึงเริ่มซื้อหนังสือพระเครื่องมาศึกษาอย่างจริงจัง แล้วเนื่องจากเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดประดู่ทรงธรรม ซึ่งอยู่ติดกับวัดประดู่ชิมพลี จึงไม่แปลกอะไรที่เขาจะเริ่มศึกษาพระเครื่องสายหลวงปู่โต๊ะเป็นสายแรก จนกระทั่งวันหนึ่ง เขามีโอกาสได้ไปเดินดูพระเครื่องที่ท่าพระจันทร์ แล้วไปสะดุดตากับพระหนึ่งองค์ เพราะจำได้ว่าตัวเองก็มีแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งอากงเป็นคนให้มา คุณบอยจึงกลับไปเอาพระรุ่นนี้มาขาย และได้เงินมา 2,500 บาท ซึ่งจากจุดนี้เองมันทำให้เขามองเห็นโอกาสในวงการพระเครื่องจากนั้นก็ตัดสินใจเช่าพระด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก โดยเป็นพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ เช่ามาในราคา 1,500 บาท แล้วขายไปในราคา 1,800 บาท เขาเช่ามาขายไปแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา จนถูกชักชวนให้ไปทำงานที่ร้านพระเครื่อง ซึ่งที่นี่เขาได้เก็บเกี่ยวความรู้และบ่มเพาะประสบการณ์ไปเรื่อยๆ จนเมื่อคุณบอยมีอายุได้ 16 ปี เขาก็ไม่จำเป็นต้องขอเงินแม่อีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะเป็นค่าเล่าเรียน เขาก็หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนๆ อันดับที่ 8 พระเหรียญ ในวงการพระเครื่องจะมีการแบ่งพระออกเป็นหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อดิน ชิน ผงและพระเหรียญ ซึ่งในหมวดหมู่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณบอยก็คือพระเหรียญ โดยในสมัยนั้นขึ้นชื่อว่าดูยากและเก๊ได้แนบเนียนมากๆจึงทำให้คุณบอยคิดว่าถ้าหากเราเก่งในด้านที่คนอื่นกลัว ถ้าเราแตกฉานในสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจ เราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ แล้ววันนั้นใครๆก็จะนึกถึงเรา นั่นจึงทำให้คุณบอยเริ่มต้นศึกษาพระเหรียญอย่างจริงจัง ศึกษาทุกองค์ประกอบ ศึกษาเหรียญหลายๆเกจิ รวมไปถึงทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการสร้างพระเหรียญในแต่ละยุคสมัย โดยช็อตที่ทำให้เขาโด่งดังกับพระเหรียญจริงๆก็คือตอนที่เขาอายุได้ 22 ปีคุณบอยได้ไปเช่าเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติในราคา 1,100,000 บาทสร้างความฮือฮาไปทั้งวงการว่าเด็กอายุเท่านี้กล้าเช่าพระแพงแบบนี้ได้ยังไงทำให้เซียนพระมากหน้าหลายตาพากันแห่มาดูเหรียญจริงกันยกใหญ่แล้วสุดท้ายคุณบอยก็ขายเหรียญนี้ไปในราคา 1,400,000 บาทและนับจากนั้นเป็นต้นมาคุณบอยก็ขยับสเกลมาเล่นพระที่มีราคาแพงขึ้นได้กำไรมากขึ้นและต่อยอดได้มากขึ้นเช่นกัน อันดับที่ 7 ตำราหลักของวงการ หลังจากที่คุณบอยโลดแล่นในวงการพระเครื่องมาตั้งแต่เด็กความมุ่งมั่นในการศึกษาพระเครื่องและมีเหรียญจริงผ่านมือมาแล้วนับไม่ถ้วนจึงทำให้คุณบอยเป็นเซียนพระอีกหนึ่งคนที่มีความรู้ความเข้าใจในพระเครื่องสูงมากๆเป็นที่ยอมรับของผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการโดยในช่วงพ.ศ. 2550 ถึง 2557 คุณบอยได้จัดทำหนังสือชุดเหรียญอมตะยอดนิยมแดนสยามออกมา 3 เล่มโดยมีราคาขาย 1,800 ถึง 3,000 บาทเป็นหนังสือที่ตอบโจทย์บรรดาเซียนพระเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นหนังสือที่มีขนาดใหญ่พิมพ์ภาพสีคมชัดอธิบายตำหนิชี้จุดแท้ได้อย่างชัดเจนแล้วถ้าหากใครได้ศึกษาตั้งแต่เล่ม 1 ถึงเล่ม 3 ก็จะได้เรียนรู้และเข้าใจถึงธรรมชาติและวิวัฒนาการของพระเหรียญในแต่ละยุคสมัยด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าคุณบอยมีความรู้เกี่ยวกับพระเหรียญอย่างลึกซึ้งถึงขนาดที่เซียนพระเครื่องทั่วฟ้าเมืองไทยใช้หนังสือ3เล่มนี้เป็นตำราอ้างอิงจนเป็นตำราหลักของวงการเวลาที่พวกเขาส่องพระแล้วไม่แน่ใจหรือจำตำหนิไม่ได้เซียนพระก็จะหยิบหนังสือนี้มาอ้างอิงเสมอ อันดับที่ 6 เหรียญหลวงปู่ไข่ แน่นอนว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณบอยผ่านพระเครื่องหายากและมีราคาแพงมาแล้วมากมายซึ่งในข้อนี้เราจะขอยกตัวอย่างเหรียญทองแดงที่เคยผ่านมือคุณบอยและขึ้นชื่อว่ามีราคาแพงและหายากที่สุดในวงการและนั่นก็คือเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรุ่นแรกที่มีการจัดสร้างในพ.ศ. 2473 มีลักษณะเป็นเนื้อทองแดงไกล่ทองจำนวนการสร้างเพียง 70 เหรียญเท่านั้นและด้วยความที่จำนวนจัดสร้างน้อยและชื่อเสียงอันโด่งดังของหลวงปู่ไข่จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้กลายเป็นสุดยอดเหรียญในฝันของเซียนทั่วประเทศโดยคุณบอยเคยกล่าวเอาไว้ในไลฟ์สดว่าตั้งแต่ที่เขาเล่นพระเครื่องมาเหรียญรุ่นนี้เคยผ่านมือมาแล้ว5เหรียญเท่านั้นและพบเจอในวงการเพียง 9-10 เหรียญนอกจากนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนส่วนในแง่ของราคาถ้าเป็นสภาพปกติแล้วกระไหลทองหลุดไปเยอะก็จะอยู่ในช่วง 6-8 ล้านบาทแต่ถ้าหากเป็นสภาพสวยสมบูรณ์แบบแชมป์ๆกล่าวกันว่ามีราคาไม่ต่ำกว่า 30 ล้านบาท อันดับที่ 5 มรสุมชีวิต แม้ว่าในปัจจุบันคุณบอยท่าพระจันทร์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเขามีชื่อเสียงโด่งดังและมีทรัพย์สินในหลักพันล้านบาทแต่กว่าที่จะเดินทางมาถึงจุดนี้เขาก็เคยผ่านมรสุมชีวิตเพราะลงทุนผิดพลาดมาเหมือนกันซึ่งในอดีตคุณบอยเคยลงทุนทำสนามฟุตบอลบนเนื้อที่10ไร่ซึ่งในช่วงเริ่มต้นของโครงการเขาคาดว่าน่าจะใช้เงินประมาณ25ล้านบาทแต่ถ้าว่าไปไปมามาก็มีการอัปเกรดส่วนต่างๆทั้งวัสดุและองค์ประกอบต่างๆมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียม5สนามคลับเฮาส์ร้านค้าร้านกาแฟและมุมพระเครื่องสำหรับ VIP จนสุดท้ายแล้วเขาใช้เงินสดลงทุนไป100ล้านบาทโดยหวังว่ามันจะเป็นธุรกิจที่สร้างกระแสเงินสดให้เขาได้แต่ด้วยความผิดพลาดบางประการจึงทำให้ดำเนินต่อไปไม่ได้แล้วสุดท้ายคุณบอยต้องขายสนามฟุตบอลนี้ไปในราคา9ล้านบาทแถมยังโดนปรับค่าภาษีอีก4ล้านบาทด้วยโดยคุณบอยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเหตุการณ์นี้คือบทเรียนราคาแพงในชีวิตที่ตัวเขาจำไม่เคยลืมซึ่งเขาก็นำเอาประสบการณ์และความผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาทำให้ตัวเองแข็งแกร่งกว่าเดิมแล้วมุ่งหน้าสู่การลงทุนในรูปแบบอื่นในภายหลัง อันดับที่ 4 เข้าวงการหุ้น หลายคนอาจจะสงสัยว่าเซียนพระอย่างคุณบอยท่าพระจันทร์เข้าสู่วงการหุ้นได้อย่างไรซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อราวๆพ.ศ. 2555 ถึง 2556 คุณบอยได้ไปเรียนหลักสูตรพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือ RECU แล้วมีโอกาสได้รู้จักกับเซียนหุ้นรายใหญ่อย่างเสี่ยป๋องในตอนนั้นคุณบอยเห็นเขาคุยกันเรื่องซื้อขายหุ้นในหลัก 300-400 ล้านบาทต่อวันในขณะที่พอร์ตพระเครื่องของคุณบอยมีมูลค่าอยู่ประมาณ100ล้านบาทต่อมาคุณบอยก็ได้ไปเรียนอีกหลักสูตรหนึ่งของสถาบันพระปกเกล้าเขาก็ได้ยินคนพูดถึงเสี่ยป๋องอีกต่อมาก็มีลูกค้าพระเครื่องของเขาจะให้หุ้น IPO ของโมโนเป็นจำนวน1ล้านหุ้นซึ่งคุณบอยก็ตัดสินใจซื้อเอาไว้จากนั้นเมื่อหุ้นเข้าสู่ตลาดในวันแรกคุณบอยก็ขายไป 500,000 หุ้นได้กำไร1ล้านบาทและมันทำให้คุณบอยประหลาดใจเป็นอย่างมากแล้วเริ่มเข้ามาศึกษาวงการหุ้นอย่างจริงจังซึ่งในช่วง 4-5 ปีแรกเขาก็กำไรบ้างขาดทุนบ้างวนเวียนแบบนี้อยู่เรื่อยๆจากนั้นเมื่อเขาศึกษาจนชำนาญมากพอก็สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องและมีปริมาณการเทรดสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างในพ.ศ. 2564 แค่ปีนั้นปีเดียวเขาก็เทรดหุ้นไปมาเป็นมูลค่ามากถึง 73,000 ล้านบาทและเมื่อตัดภาพมาที่ปัจจุบันคุณบอยกล่าวว่าเขาไม่ได้เล่นเดย์เทรดแบบดุเดือดเหมือนเมื่อก่อนแล้วแม้บางครั้งจะมีอยู่บ้างแต่ตอนนี้เน้นถือหุ้นในระยะยาวมากกว่า อันดับที่ 3 กระเพาะปลา นี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่กำลังสร้างชื่อเสียงให้กับคุณบอย และนั่นก็คือธุรกิจรับซื้อกระเพาะปลาซึ่งที่มาที่ไปนั้นก็ต้องย้อนกลับไปนานนับ10 ปี เมื่อคุณบอยเห็นร้านรับซื้อกระเพาะปลาในเยาวราชที่ขึ้นป้ายว่ารับซื้อในราคาหลักพันถึงหลักล้านบาทต่อ1กิโลกรัม ตัวเลขนี้ทำให้คุณบอยตกใจมาก แล้วคิดว่าจะมีคนกล้าซื้อในราคานี้จริงหรอ จากนั้นผ่านไปหลายปี อยู่ดีๆก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งโทรมาเล่าให้ฟังว่าขายกระเพาะปลาไป3ตัว ได้เงินมา 25 ล้านบาท แต่ทว่าคุณบอยในตอนนั้นไม่เชื่อจนกระทั่งถึงยุคโควิด -19 แพร่ระบาด จึงเป็นช่วงเวลาที่คุณบอยตัดสินใจ เริ่มศึกษาวงการกระเพาะปลาอย่างจริงจัง เขาศึกษาในเชิงลึกถึงขนาดแตกฉานในด้านนี้เลย เมื่อมั่นใจแล้วเขาก็เริ่มรับซื้อกระเพาะปลาเข้ามาเรื่อยๆ แล้วเอาไปขายต่อให้ลูกค้าชาวจีน โดยหลักคิดสำคัญที่ทำให้คุณบอยประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ คือหาวิธีการอะไรสักอย่างที่ทำให้คนทั่วไป หรือหากระเพาะปลาที่บ้านแล้วเอามาขายให้เขาและวิธีการที่ว่านี้ก็คือการรับซื้อในราคาแพงกว่าคนอื่น แล้วเอาไปขายต่อแบบบวกกำไรไม่มากนัก อยู่ที่ประมาณ 10-15% จนทำให้ในทุกวันนี้เมื่อพูดถึงกระเพาะปลาเชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงคุณบอยท่าพระจันทร์และสิ่งที่สำคัญมากอีกหนึ่งอย่าง คือมีลูกค้าจำนวนมากที่นำกระเพาะปลามาขายให้คุณบอย แล้วได้เงินกลับไปเป็นแสนเป็นล้าน ในแบบที่พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อน ซึ่งเงินเหล่านี้ช่วยพลิกชีวิตลูกค้ามาแล้วหลายคน อันดับที่ 2 ปะทะโอ๊ตบางแพ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณบอยท่าพระจันทร์กับคุณโอ๊ตบางแพเคยเปิดศึกกันมาแล้ว2ครั้ง โดยในครั้งแรกเป็นประเด็นของเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ที่ในตอนนั้นมีคนนำเหรียญนี้ไปประกวดแล้วได้รางวัลที่1กลับมา จากนั้นไม่นานนักทั้งคุณบอยและเซียนพระอีกหลายคนมองว่านี่คือเหรียญเก๊เก๊แบบห่างไกลจากเหรียญจริงมากๆ คุณบอยจึงสรุปว่านี่คือพระเก๊เก่าไม่ตรงบล็อกไม่ตรงพิมพ์ข้อสรุปที่ว่านี้สร้างความไม่พอใจให้แก่คุณโอ๊ตบางแพเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขายืนยันว่าแท้แต่เป็นบล็อกหายากทำให้พบเจอในวงการไม่มากนัก จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็มีการโต้แย้งกันพักใหญ่ๆ แล้วเรื่องก็เงียบไป ต่อมาเป็นครั้งที่2 เกิดขึ้นในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 เมื่อคุณบอยท่าพระจันทร์ได้เช่าเหรียญหลวงปู่ทวดปี 08 บล็อกไม่ผ่าปากเนื้อทองคำเข้ามา ซึ่งถือได้ว่าเป็นเหรียญแรกในวงการแล้วจากนั้นไม่นานนักคุณโอ๊ตบางแพก็ออกมาสวนว่าเหรียญนี้คือเหรียญเก๊ที่ถอดพิมพ์ออกมาอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวเหรียญที่ขรุขระและเส้นรอบวงที่ไม่ใช่ล้วนยืนยันได้ว่าเหรียญนี้คือของเก๊นั่นจึงทำให้ความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายปะทุขึ้นมาทันทีจนกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั้งประเทศมีการไปโต้แย้งกันในรายการโหนกระแสต่างฝ่ายต่างก็ชี้แจงในมุมมองของตัวเองและแม้ว่าไม่กี่วันต่อมาจะมีเซียนพระใหญ่อีกหลายท่านยืนยันว่าเหรียญที่ว่านี้คือของแท้แน่นอนฝั่งคุณโอ๊ตบางแพก็ยังยืนยันว่าเก๊อยู่ดีซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นี้ปัจจุบันผู้คนก็ยังมีความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองฝ่ายและไม่มีทีท่าว่าจะหาข้อยุติได้เลย อันดับที่1เมื่อโดนเก๊แล้วทำยังไง ในชีวิตเซียนพระแทบทุกคนไม่ว่าจะเป็นมือเล็กหรือมือใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเซียนใหม่หรือเซียนเก่าทุกคนต่างก็เคยโดนพระเก๊กันมาแล้วทั้งนั้นแต่สิ่งสำคัญก็คือเมื่อโดนพระเก๊แล้วจะทำอย่างไรซึ่งในชีวิตจริงก็มีเซียนพระบางส่วนที่พลาดซื้อพระเก๊มาแล้วก็เอาพระเก๊ไปขายต่อให้ลูกค้าเป่าหูลูกค้าว่านี่คือของแท้แต่สำหรับคุณบอยท่าพระจันทร์นั้นต่างออกไปซึ่งสิ่งที่เป็นเหมือนกฎเหล็กประจำใจคือเมื่อใดก็ตามที่พระโดนพระเก๊มาแล้วก็ต้องเก็บไว้ไม่เอาไปขายต่อให้คนอื่นจะไม่เอาไปยัดให้ลูกค้าเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นพระหลักร้อยหรือหลักล้านถ้าพลาดโดนเก๊มาแล้วต้องรับผิดชอบตัวเองเท่านั้นซึ่งคุณบอยย้ำเอาไว้ว่าเราไม่ได้ดูพระเป็นคนเดียวยังมีผู้คนอีกมากมายที่ดูพระเป็นถ้าหากว่าเราขายพระเก๊สุดท้ายแล้วก็ต้องมีปัญหาต้องมีดราม่าคืนเงินลูกค้าอยู่ดีฉะนั้นนี่คือจรรยาบรรณของเซียนพระมืออาชีพที่จะทำให้ยืนอยู่ในวงการได้ในระยะยาว